รู้หรือเปล่า Anime Zone Top สิบ เขามีกลุ่มใน Facebook แล้วนะ เอาไว้ให้เพื่อนๆนั้นเข้าไปพูดคุยกันเกี่ยวกับอนิเมะ และใครที่ต้องการที่อยากจะติดต่อหาผมแล้วล่ะก็ก็สามารถพูดคุย ทักทายกันมาได้ที่ Facebook Fanpage Anime Zone Top สิบ กันได้เลย จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพระเอกและนางเอกทั้งสองนั้นหนีตามกันไป และจะเป็นเช่นไรถ้ายายจูนิเบียวคนนี้รู้สึกถึงความรักจริงๆจังๆสักที
大事な夢の話をしよう。震える心抱きしめて、ずっと望んでいたあの頃、簡単につかめないけど。
จำลองโลกเสมือนจงระเบิดออกคลื่นประสาท เวนิสเวนบิสโบ กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel Anime Zone โซนมันๆของคนวัยโซน ใน channel นี้ท่านจะได้พบกับการจัดอันดับอนิเมะ รวมไปถึงข่าวสารวงการอนิเมะ และการรีวิวอนิเมะทั้งเก่าและใหม่ที่ควรค่าแก่การดู และในตอนนี้คุณก็อยู่ในช่วงรีวิวอนิเมะน่าดู อนิเมะน่าดูในวันนี้ก็คือ The Movie ตัวใหม่ล่าสุดจากเรื่องรักสุดเขียนของยายเกียนหลุดโลก หรือเรียกกันสั้นๆว่าจูนิเบียวนั่นเอง จากอนิเมะเลิฟคอมรั่วๆธรรมดาธรรมดา กลายเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหม่ของวงการอนิเมะที่ได้หยิบยกคาแรคเตอร์จูนิเบียวหรือพวกที่ชอบอยู่ในจินตนาการ ออกมาเป็นจุดขายของเรื่องนี้ แน่นอนว่านางเอกของเรื่องนี้นั้นก็ไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป เพราะเธอนั้นคือจูนิเบียว แต่ถึงจะเป็นอนิเมะฮาๆแต่ก็มีการผูกปมดราม่าต่างๆ เกี่ยวกับที่ไปที่มาของตัวละครได้ดี และ The Movie ปี สองพันสิบแปด นี้ก็ใช่ว่าจะเอาฉากเก่ามาแปะทั้งเรื่องแบบที่เคยผ่านมา เพราะเนื้อเรื่องของภาคนี้นั้นจะเปิดมาในช่วงปิดเทอมในอีกไม่กี่เดือนนั้น นางเอกของเรานั้นก็จะอายุ สิบแปด ปีแล้ว เมื่ออายุและสมองนั้นไม่โตตามกัน และความรู้สึกของทั้งสองที่ผูกมัดกันด้วยพันธสัญญา จึงถูกนำมาสานต่อในภาคนี้ จูนี่เบียวในปี สองพันสิบแปด นี้มีความพิเศษมากขึ้นไปอีก อย่างแรกที่เราสัมผัสได้เลยก็คือลายเส้นที่สวยงามยิ่งขึ้น แต่ก็ยังคงขับเคลื่อนด้วยขุมพลัง engine จากสตูดิโอเกียวเอ็นนี้เช่นเดิม สตูดิโอนะครับที่ทำอนิเมะมาแล้วมากมายหลายเรื่อง แต่ละเรื่องนั้นก็ล้วนภาพสวยทั้งนั้น รวมไปถึงการกวาดรางวัลมาแล้วมากมายหลากหลายเวที จนได้รับการขนานนามว่านี่แหละคือสตูดิโอของคนขยัน งานของสตูดิโอนี้นั้นก็เหมือนจะสวยและละเอียดขึ้นไปทุกปีทุกปี ล่าสุดก็มีเรื่อง Violet Evergarden ที่เปิดประเดิมซีซั่นแรกแห่งปี สองพันสิบแปด ไป ก็จบไปอย่างสวยงามสำหรับ Violet Evergarden จากทางสตูดิโอเกียวแอนนี้ Violet Evergarden ได้รับการชื่นชมและกระแสที่ดีในทางบวก จนได้ขึ้นแท่นอนิเมะที่ภาพสวยที่สุดแห่งซีซั่นนั้นไปเลย และในตอนนี้จูนิเบียวนั้นก็ได้กลับมาสานต่อเรื่องราวของตนที่เคยทำค้างคาเอาไว้ทำให้แฟนๆหลายคนนั้นได้หายคิดถึง ไม่ว่าจะเป็นริกะหรือตัวละครอื่นๆในเรื่อง ที่เคยมาสร้างสีสันและเสียงหัวเราะให้กับเรา ก็กลับมากันแบบครบถ้วนในภาคนี้ และถึงแม้ภาคนี้ความฮาจะน้อยไปหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ว่าความสนุกนั้นจะหายไปตามนะครับ ความน่าติดตามและความสนุกนั้นก็แทบจะไม่ลดลงเลย และฉากต่อสู้สุดมันนั้นก็ยังคงมีอยู่ ถึงจะเป็นการต่อสู้ในโลกแห่งจินตนาการก็เถอะ แต่ก็ทำออกมาได้ดีดูแล้วลื่นไหล มีความสุขสุดๆในการดูฉากต่อสู้นะครับ และการที่เราได้เห็นบรรยากาศต่างๆ และสถานที่ต่างๆของญี่ปุ่นในอนิเมะเรื่องนี้ ก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเรานั้นได้ไปเที่ยวด้วยตาทั้งสองข้างนี้กันเลยทีเดียว ขอสรุปแบบนี้ละกันสำหรับใครที่ไม่รู้จักอนิเมะเรื่องนี้ มันคืออนิเมะภาพสวยเนื้อเรื่องดีเหมาะแก่การฟื้นฟูตับมากถึงมากที่สุด ถึงบางคนจะมองว่ามันห่วย แต่คนที่ดูอนิเมะเรื่องนี้จริงๆ จะรู้สึกได้เลยว่ามันสะท้อนชีวิตได้ดีทีเดียว บางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องเด่น หรือเก่งในแบบของคนอื่น บางครั้งเราอาจจะไม่ได้รับการยอมรับจากคนอื่นสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังคงมีอีกหลายครั้งที่คนข้างๆเรานั้นคอยให้กำลังใจและอยู่เคียงข้างกัน เป็นเพื่อนที่รู้ใจ เป็นเพื่อนที่ถึงไหนถึงกัน ถึงเรื่องมิตรภาพในอนิเมะเรื่องนี้จะไม่ค่อยพูดถึงตรงๆสักเท่าไหร่ แต่ที่สอดแทรกไว้นั้นมันคือของจริงล้วนๆ บางทีเราอาจไม่ได้อยู่คนเดียว และบางทีในโซนแห่งนี้ก็อาจจะมีคนแบบคุณก็เป็นได้ และนี่ก็คือการรีวิวอนิเมะที่ผมและแฟนๆเรื่องนี้นั้นต่างรอคอย ขอให้คะแนนความน่าสนใจอยู่ที่ สี่ ดาวเต็ม ห้า และสำหรับคนที่ไม่ใช่แฟนซีรีส์ของอนิเมะเรื่องนี้ ถ้ามาดู The Movie ตอนนี้แล้วก็อาจจะงงหน่อยๆ เพราะฉะนั้นก็ขอแนะนำให้ไปดูซีรีส์มาก่อน ก็จะยิ่งอินขึ้นไปอีก สิบ เท่าเลยทีเดียว ขอบคุณที่รับชมและติดตาม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก่อนจากก็อยากจะฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ